สวัสดีครับ ผมกิ๊กจาก Sir Giggs 42.195 รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับรองเท้าวิ่งหลากหลายยี่ห้อ พูดคุยแนะนำสถานที่ฝึกซ้อมวิ่งในจังหวัด ChiangMai แต่เดี๋ยวก่อนคลิปพิเศษนี้ผมไม่ได้มารีวิวรองเท้าวิ่งนะครับ แต่จะมารีวิวเจ้า Inflatable T-Rex Costume ระยะเวลา 1 ชั่วโมง 13 นาที 57 วินาที กับระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร อัตราการเต้นของหัวใจโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 159 ครั้งต่อนาที รอบขาอยู่ที่ 155 ก้าวต่อนาที ในกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ผมลองเร่งสปีดดูอยู่ที่ประมาณเพส 5.48 นะครับ และลองวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่นะครับ ระยะทางประมาณ 400 เมตร อยู่ที่ประมาณเพส 4.30 ครับ จุดเริ่มต้นหรือว่าจุดประสงค์ในการวิ่งของแต่ละคนนั้นอาจจะแตกต่างกันนะครับ บางคนวิ่งเพื่อสุขภาพ บางคนวิ่งเพื่อทำลายสถิติ หรือบางคนออกวิ่งเพราะวิ่งแล้วมีความสุข ได้เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับผู้อื่น และผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยกังวลเกี่ยวกับการ หาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องแต่งกายก่อนออกไปวิ่งใช่ไหมครับ ว่ามันจะร้อนไปไหม มันจะโป๊หรือมันจะลุ่มล่ามไปหรือเปล่า แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเราตัดเรื่องพวกนั้นทิ้งออกไปซะ แล้วเลือกจะแต่งเป็นใครหรืออะไรแทน พอคิดได้แบบนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลดูว่าอย่างผมเนี่ยพอจะใส่ชุดอะไรได้บ้าง ก็เลยมาได้เจ้าชุด T-Rex นี่แหละครับ ซึ่งในแพ็กเกจนั้นมีของไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัวชุดนะครับ T-Rex นะฮะ ใกล้ๆกันก็จะเป็น ถุงมือ 1 คู่นะครับ ซึ่งตามสเปคแล้วเนี่ยเป็นเนื้อผ้าแบบโพลีเอสเตอร์ 100% ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเป่าลมนะครับ ซึ่งตอนเลือกซื้อเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบต่อไฟตรงจากรางถ่าน AA นะครับ แบบที่ 2 จะเป็นในเรื่องของ การต่อแบบ USB ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเลือกแบบ USB มาเพราะว่าจะเอามาใช้กับตัว power bank อยู่แล้วนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัว ล็อกระหว่างตัวเครื่องเป่าลมกับชุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้มีข้อควรระวังเพราะว่าชิ้นมีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะ ตอนที่ดึงออกมาจากแพ็กเกจเนี่ยอาจจะหล่นหายได้นะครับ ต้องระวังกันนิดนึง ซึ่งน้ำหนักโดยรวมของแพ็กเกจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 กรัม หรือประมาณ 7 ขีดนั่นเองครับ การสวมชุดจะเป็นซิปด้านหน้าบริเวณช่วงท้องของชุด T-Rex ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอามอเตอร์เป่าลมกับที่ล็อกนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความง่ายในการสวมชุดอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มุดเข้าไปในชุดนะฮะเปิดระบบเป่าลมรูดซิปปิดให้เรียบร้อย สวมถุงมือแล้วรอประมาณ 1 นาที ง่ายๆ แค่นี้เองครับ และรองเท้าวิ่งที่ผมเลือกมาใช้ในการทดสอบกับการแต่งชุดแฟนซีครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ก็คือเจ้า Hoka One One Carbon X คู่นี้นั่นเองครับ ซึ่งสรรพคุณเนี่ยเพื่อนๆพอจะทราบกันอยู่แล้วในเรื่องของความไหลการโค้งขาที่ง่าย แล้วก็สามารถวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไว้ช่วงต้นคลิปครับว่า ครั้งนี้ผมไม่ได้มาเน้นรีวิวรองเท้านะครับ แต่จะมารีวิวชุดวิ่งนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ขี้เกียจนั่นแหละครับ ทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกในการใช้งานเจ้าชุด T-Rex นี้กันนะครับ และผมขอให้คำนิยาม 3 คำเหมือนเดิมเลย อบ บอบบาง น่ารัก อบในที่นี้ก็อบอ้าวนั่นเองครับ เพราะว่าระบบระบายอากาศในชุดเนี่ยทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าตัวชุดเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราทำ activity หนักๆนะครับ อย่างการออกกำลังกายโดยการวิ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเราสวมชุดไปเดินเล่นหรือไปเล่นอะไรกับเด็กๆนี่ครับยังโอเคได้อยู่ แล้วก็ตัวมอเตอร์ด้านในมอเตอร์เป่าลมด้านในเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้เป่าแรงมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเย็นสบายมากนะครับ ตอนวิ่งเนี่ยผมเลยต้องรูดซิปแล้วก็เอาส่วนหัวเนี่ยออกมาด้านนอกชุดนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราหายใจหนักๆภายในชุดที่มันไม่ได้มีระบบระบายอากาศที่ดีเนี่ยมันจะอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ พอวิ่งเสร็จเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหงื่อท่วมตัวเหมือนซาวน่าเลยครับ 2ก็คือบอบบาง ตามสเปคแล้วนะครับเนื้อผ้าที่ใช้เนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์ 100% นะครับผมมีความทนทานระดับหนึ่งแต่จุดที่น่าสังเกตนะครับก็คือตัวพลาสติกในส่วนของช่องมองนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีความบอบบาง กรอบแล้วก็แตกฉีกขาดได้ง่ายนะครับตอนที่ผมวิ่งเสร็จเนี่ยผมต้องเอาเทปกาวมาแปะซ่อมเลยนะครับ และสุดท้ายคือน่ารัก ก็ชุดมันน่ารักอะครับใครเห็นใครก็ชอบอยากจะเข้ามาคุยอยากจะเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะครับและในคลิปเนี่ยผมมีน้องมาแชลส่วนตัวด้วยลอง ติดตามชมกันดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาประสบการณ์มุมมองหรือความท้าทายใหม่ๆในการเลือกชุดวิ่งนะครับชุดนี้เนี่ยนอกจากคำนิยาม3คำที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับยังมีจุดเด่นอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพคเกจจิ้งที่ไม่ได้ใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับแล้วก็จุดเด่นในเรื่องของความน่ารักนะครับทำให้ชุดนี้เนี่ยมีความน่าสนใจ แต่ถ้าเพื่อนๆนำไปใช้นะครับอาจจะต้องวิ่งให้ช้าลงนะครับเพราะชุดมันน่ารักครับ จะวิ่งเร็วทำไมนะครับลองวิ่งให้ช้าลงหน่อยนะครับคนที่เห็นเนี่ยรับรองเป็นใครใครก็ชอบครับ ในส่วนของเส้นทางวิ่งที่ผมเลือกใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับผมตั้งใจเลือกสถานที่ที่วิ่งได้ไม่ยากสะดวกแล้วก็สามารถควบคุมปัจจัยหลายๆอย่างได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นการวิ่งบนแทร็กหรือว่าบนลู่วิ่งระยะมาตรฐาน 400 เมตรจึงเป็นคำตอบของผม และจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับเรายังวนเวียนกันอยู่แถวอำเภอแม่ริมคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราจะไปวิ่งกันที่สนามกีฬาสมโภช ChiangMai 700 ปีซึ่งการเดินทางเนี่ยทำได้ไม่ยากครับเพื่อนๆสามารถขับรถออกมาจากตัวเมือง ChiangMai ขับมาตามทางเรื่อยๆตามถนนหลวงหมายเลข 121 หรือถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ ระหว่างทางเนี่ยจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะหาได้ไม่ยากครับเมื่อเข้ามาสู่เขต สนามกีฬา 700 ปีแล้วเนี่ยมองหาป้ายสนามซ้อมยิงปืนหอพัก 700 ปีนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีแทร็กอยู่บริเวณรอบสนามฟุตบอลที่ 2 นะครับซึ่งเมื่อขับไปตามทางแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับหอพัก 700 ปีเลยครับ และบรรยากาศยามเช้าของแทร็กวิ่งนี้นะครับเป็นอะไรที่ฟินเอามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพพื้นที่ดีนะครับ ผู้คนไม่เยอะจนแออัดวิ่งได้ไม่ยาก แล้วก็ต้นไม้นะครับโดยรอบเนี่ยสีเขียวสบายตาเลย แต่สิ่งที่ผิดคาดสำหรับผมในคลิปนี้นะครับก็คือน้องหมานั่นเองครับ กว่าจะถ่ายทำเสร็จเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับ และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วลองสังเกตดูนะครับว่าได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หรือยัง เพราะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวต่อๆไปจาก Sir Giggs 42.195 นั่นเองครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวอย่างอื่นบ้างนอกจากรองเท้าวิ่งเหมือนกับคลิปตอนพิเศษนี้ ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะตามเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่รบกวนขอให้ยังอยู่ในวงการวิ่งนะครับ และสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าความสุขในการวิ่งของคนเรานั้นต่างกัน หาความสุขในการวิ่งของคุณให้เจอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ